ชมฟังข่าวข่าวหนึ่งไหม มันมาสักพักแล้ว เรื่องอะไรรู้ไหม รู้ไหมครับว่าเกิดภาวะเขาเรียกว่าแห้งแล้งอย่างรุนแรงที่ประเทศอิหร่าน ในเมืองหลวงนะ ซึ่งเขาเคยพูดแล้วว่าจะย้ายเมืองหลวงก็คือเทหราน คนไทยคนไทยเรียกเตหะรานเนาะ ตอนนี้น้ำเนี่ยมีใช้เฉพาะแค่เช้ากับก่อนนอน แล้วปัญหาก็คือใครที่อยู่อพาร์ตเมนต์ที่สูง น้ำมันแทบจะไม่มีให้ใช้ แล้วทุกคนเนี่ยมีปัญหา น้ำใช้ไม่พอไฟฟ้า ทุกอย่างตอนนี้เป็นปัญหาแบบไม่เคยเกิดขึ้นมาหลายสิบปี แล้วลองนึกสภาพต้องปิดไฟ ปิดการใช้น้ำเหมือนตอนที่น้ำท่วมที่เชียงใหม่ ไม่มีน้ำใช้ คนที่อยู่รอบนอกที่ไม่ใช่พื้นที่น้ำท่วมก็ไม่มีน้ำให้ใช้ คือน้ำมันไหลน้อยแล้วก็มีจำกัด ห้างเมย่าใช้ได้แค่สองชั้นชั้นหนึ่งกับชั้นสี่ นอกนั้นไม่มีน้ำใช้ แล้วในหนึ่งห้องใช้ได้แค่สองห้อง หนึ่งห้องน้ำใช้ได้แค่สองห้อง นอกนั้นใช้ไม่ได้ น้ำเนี่ยเป็นน้ำสีแบบน้ำไม่สะอาดอ่ะ ขนาดไม่ได้เป็นพื้นที่ที่น้ำท่วม ก็อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า แห้งแล้งจัดตอนนี้เกิดขึ้นตามที่บอกหนาวหนาวจัดแห้งแล้งจัด ร้อนร้อนจัด ฝนตกหนัก คือทุกอย่างนี่มันคือเรื่องใหญ่ แผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดสึนามิพายุทุกอย่างมันแบบไม่เคยเกิดขึ้นมาเลยในร้อยปีสามร้อยปี บางครั้งบอกฝนพันปีด้วยซ้ำ คนของคนนี่เกิดมาตั้งแปดสิบปี เหมือนอย่างลูกแปดสิบกว่าปีลูกพี่กุญชรแล้วกัน ตั้งแต่เขาเกิดมาเขายังไม่เคยเจอว่าน้ำท่วมที่ที่เขาอยู่ มันท่วมแล้ว มันเรื่องใหญ่แล้วที่หาดใหญ่ ฉะนั้นอยากจะบอกคุณผู้ชมว่า ถ้าคุณผู้ชมอยากจะ อยู่สบายแบบผมอ่ะ ก็ทำอย่างที่ผมบอก มีลมหายใจโพเพทัส สำเร็จไม่ป่วย โรงพยาบาลมีไม่มีไม่สำคัญยามีไม่มีไม่สำคัญในชีวิตฉัน แล้วก็ อย่างที่สอง มีความมั่งคั่ง เงินเหลือเฟือกินอาหารมื้อเดียว บางคนบอกว่าการกินอาหารมื้อเดียวแล้วมันแบบจะป่วยเปล่าขาดสารอาหาร ผมอายุห้าหกครับ ไม่มีโรคประจำตัวไม่ขาดสารอาหาร คนบางคนกินกินมาก วันละสามมื้อยังเป็นโรคโลหิตจาง ยังต้อง ขาดธาตุเหล็กบางคนขาดโซเดียม บางคนก็ มีธาตุฟอลิกมากไปธาตุวิตามิน บี มากเกินไปวิตามิน เอ มากเกินไป หรือ อี มากเกินไปก็เป็นปัญหา ฉะนั้น ทฤษฎีผมถ้าคุณผู้ชมเชื่อลองทำดูนะ มันเป็นความเชื่อล้วนๆแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการชมในการทำ เพราะว่ายังไงคุณผู้ชมเปลี่ยนลมหายใจของผมคงไม่ตายแน่ อ่ะ เช่นเดียวกัน อย่างที่ผมพูดนะว่าตอนนี้อิหร่านตอนนี้มีปัญหาไม่รู้จะเอาตัวรอดยังไง เรื่องของภัยแล้งอย่างรุนแรง แล้วก็ผมทำนายหลายเรื่องไปแล้วเนาะ แต่อยากจะบอกว่าชีวิตของคนเรามันต้องมีวิธีที่จะทำให้เราสำเร็จเร็วๆวันนี้เรารอไม่ได้แล้ว วิธีแรกวิธีเดียวแล้วทางลัดด้วยก็คือ เลขที่บ้านศูนย์ถึงเก้า หนึ่งตัวเลขขนาดเท่าบัตร credit card พื้นดำตัวเลขสีขาว มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณผู้ชมถ้าไปติดหน้าบ้าน แต่ต้องมีลมหายใจโพเพทัสไปกระตุ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะทำให้ สภาพ ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงแต่ขอให้มีลมหายใจไปกระตุ้นกระตุ้นนะครับ จากร้ายจะเป็นดีจากดีจะเป็นดีมาก